เสน่ห์เครื่องราง ตอนที่3รักยม สุดเข้มขลัง หลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อจง ท่านเป็นเกจิยุคเก่าจอมขมังเวท ลูกศิษย์ลูกหาต่างเคารพ และนับถือท่านเป็นอย่างมาก ยุคปี 2400 ชื่อเสียงของท่านดังไปทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลของท่าน เครื่องรางของขลังที่ท่านปลุกเสกแจกลูกศิษย์ และที่ทำให้ทหารไปรบสงครามอินโดจีน จนได้รับคำร่ำลือว่าทหารผี ยิงฟันไม่เข้า โดยวัตถุมงคลที่พกติดตัว ไม่ว่าจะเป็นตะกรุด เสื้อยันของท่าน เข้มขลังเรื่องคงกระพันชารี ไม่เคยเป็นสองรองใคร เครื่องรางอีกชิ้นที่ท่านทำขึ้นแจกลูกศิษย์ลูกหา เพื่อนำพกติดตัว ดีทางด้านเมตตาค้าขายเป็นอย่างยิ่ง คือรักยมนั่นเอง ลักษณะจะเป็นไม้แกะเป็นรูปทรงยาวๆ รักยมมักจะแกะจากมะยมตายพราย นับว่าเป็นของหายาก เป็นของวิเศษ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เชื่อว่ามีพลังอาถรรพ์ มีฤทธิ์วิเศษในตัว ต้องบอกว่าเป็นวัสดุหายาก ครูอาจารย์ท่านบอกว่ามีอาถรรพ์ พอแกะรักยมเสร็จ ก็จะนำน้ำมันจันทร์และรักยมใส่ลงไปในขวดด้วยกัน หลวงพ่อท่านจะปลุกเสกเรียกจิตวิญญาณเข้ามาในขวด จนรักยมขยับได้ เหมือนมีชีวิตจริง ผูกปากขวดด้วยด้ายเจ็ดสี แล้วจึงมอบให้ลูกศิษย์นำไปบูชา ส่วนมากที่มาขอมักจะเป็นพวกพ่อค้าแม่ขาย เชื่อว่าของของท่านช่วยให้ค้าขายร่ำรวย ได้ไปขายของดีนักแล พวกนักเสี่ยงโชคจะมีโชคลาภมักจะได้ บ้างก็บูชาที่บ้าน บอกเห็นการล่วงหน้า เรียกง่ายๆว่าพรายกระซิบ ขโมยขึ้นบ้าน คนแปลกหน้าจะเข้าบ้าน รักยมจะดูแลรักษาบ้านให้ตลอดเวลา รักยมนำมาพกติดตัว เดินทางติดต่อเจรจาเข้าหาเจ้านาย มักจะได้รับความเมตตาอยู่เสมอ คนที่เป็นศัตรูคิดร้าย มักดลใจให้กลายเป็นมิตรถ้าขอ รักยมจึงเป็นเครื่องรางที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ในนักสะสมเครื่องรางของขลังเป็นอย่างมาก ปัจจุบันหาพบเห็นได้ยากมากแล้ว ครูบาอาจารย์สร้างสิ่งดีๆไว้ให้ได้ใช้ ได้บูชา เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์วิชา ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นที่มีความเข้มขลัง ที่เราควรร่วมกันศึกษา และช่วยกันอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป เขียนโดย ตั้มเชียงใหม่ ขอขอบคุณที่มาเนื้อหาจาก หนังสือพิมพ์ เชียงใหม่นิวส์